Are you hungry? Yum, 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 yum.
เฮ้ยคือฉันต้องเปิดร้านหรอเรียว Catshalbet Restaurant เอาไปเลย เฮ้ยเวลาฉันคือ 0.4 ดาวคืออะไร ไม่ได้นะคะอ๋ออยากได้โต๊ะ2ที่อะ แล้วฉันต้องทำไงต่อมาค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะอยากทานอะไรคะอ๋ออยากได้ผัดไทยเหรอคุณพี่สับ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 ทอดทอดทอดเสิร์ฟไหมเสิร์ฟไหมนี่ไงผัดไทยอ่ะโอ๊ย น่ารักว่ะ นี่ค่ะผัดไทยของคุณและอันนี้คือกินหมดแล้วเนี่ยคุณพี่ อันนี้อ่ะเก็บเก็บเก็บ ไว้ได้เงินมาแล้วเอาผัดไทยอีกแล้วเหรอ ผัดไทยก็ผัดไทยอ่ะได้แล้วค่ะ ถือสองมือไม่ได้หรอนี่ก็จะมี คนงานตรงเมนูก็จะมีสร้างแล้วก็มีเพิ่มเมนูปะอ๋ออันนี้ใช้เงิน Robux แต่อันนี้ใช้เงินในเกมอันนี้ค่ะผัดไทย คือฉันอยากเปลี่ยนเมนูมากเลยอะแล้วตอนนี้คือเงินฉันมีอยู่เท่าไหร่วะ อ๋อฉันมีอยู่300แล้วฉันจ้างได้ปะจ้าง200อุ้ยจ้างพนักงานมาสิ เออลดลดลด เอาไปรับลูกค้าสิ หรือว่าชีทำกับข้าววะเพราะว่าชีไม่ทำอะไรเลยชีไม่รับลูกค้าเลยแปลว่าชีน่าจะเป็นเชฟแหละต้องดูคุณปรุงอาหาร5จานมากขึ้นก่อนที่จะกลายเป็นเชฟ โอเคคือฉันต้องทำกับข้าวให้ชีดูอีกแรงเวอร์ อะดูนะดูแม่นะเดี๋ยวแม่จะทำนะนี่นะ เดี๋ยวดูแม่ทำนะนี่อันนี้จานแรกเป็นงี้นะ ดูนะดูนะ ผัดแบบนี้นะชุบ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 อย่างนี้นะเออแล้วก็อย่าให้มันไหม้นะ แล้วไปเสิร์ฟด้วยเว้ย ลืมต้องหยิบก่อนนี่เสิร์ฟคุณผู้หญิงนะ กูจะต้องทำเยอะเวอร์จำได้บ้างไหมเนี่ย เชฟเวล0เลยต้องการผัดไทยอ่ะ ผัดไทยมีแต่ผัดไทยนะ ผัดไทยอย่างเดียวเลยเฮ้ยทำไมอยู่ดีตัวฉันเตี้ยหุ่นนี้ไม่ค่อยโอเคอ่ะฉันมันป้อมเกินอ่ะเอาฉันกลับมาสูงแล้ว โอเค <laughs> เฮ้ยชีทำเป็นแล้ว Oh my god ไม่เก๋อ่ะเว้ยแต่เวลาฉันทำกับข้าวฉันตัวเตี้ยปะ แล้ว พอฉันทำเสร็จฉันก็ตัวสูงเหมือนเดิมคืออะไรคะอันนี้ช่วยให้คุณสามารถพกจานได้หลายจานพร้อมกันอ๋อนี่ไงมันมีถือจานหลายจานได้เว้ยคือ มีซุปต้มยำจ้า แล้วก็มีผัดไทยของเด็กแล้วก็มีน้ำดื่มหรอไหนลองเลือกสิ คือเราได้น้ำเปล่ามาหรอเรายังไง คลังสินค้า เราเอาตู้เย็นมาวางอันนี้มันจำเป็นอะที่ทำให้ถือแบบจานได้หลายจานอะ ก็ต้องซื้อป้า100ก็ถือ2จานได้อะ โอ้ยคือมันเป็นถาดเลยโอ้ยน่ารักนะต่อไปคือ250ปลดล็อก กระปุกทิปนี่มีการให้ทิปเพิ่ม โอ้ย250คือน้ำกี่บาทก่อนคุณพี่จะไม่สั่งข้าวหรอมากินน้ำอย่างเดียวคือ มันได้หรอหมดแล้วหรอ เงิน19ว่ะ เมื่อไหร่จะรวยวะทำอย่างเงี้ย โอ้ยเชียกได้น้ำดื่มทั้งคู่เลยอะโอเคแป๊บนึงนะคะนี่ไงมันได้ของรางวัลอะไรมาปะ วันที่3สำเร็จ ได้เวลมา New dish อ๋อคือเราต้องเลือกเหรอคือตอนนี้เวลอัพอะเราต้องเลือกว่าเราจะเอาน้ำส้มหรือจะเอาแบบว่า เป็นซุปต้มยำ หรือว่าผัดไทย แบบของเด็กอะไรเงี้ยหรอฉันอยากเปลี่ยนเมนูบ้างอะ ซุปต้มยำ อ๋อฉันเข้าใจละคือตอนแรกฉันเลือกน้ำดื่มมามาอีกแล้วลูกค้ามาอีกแล้ว เฮ้ยคือ ฉันใกล้จะได้ละฉันก็จะได้กล่องติปละโห แถวนี้มันเป็นย่าน ร้านอาหารเหรอย่านการค้าเหรอคะหรืออะไรคือมีแต่ร้านอาหารเต็มไปหมดเลย <laughs> ไม่มีแบบที่อยู่ไม่มีบ้านไม่มีอะไรมีแต่ร้านอาหารเต็มไปหมดเลยนะคะเฮ้ยเดี๋ยวนะเขาสั่งนี่ไงซุปต้มยำแล้ว พูดแล้วหิวอ่ะคืออยากกินอ่ะ ทำเป็นป้าซุปต้มยำอ่ะเดี๋ยวฉันลองทำสิ ฉันไม่เคยทำเลย สับเห็ด ถือว่าถูกต้องนะ ถือว่า เฮ้ย detail การแบบว่าทำเป็นต้มยำก็เป็นต้มจริงก็อยู่ในหม้อจริงนะ แต่ มันไม่ค่อยต่างจากผัดไทยเลยอะหน้าตาความจริงเดินเล่นได้นะเนี่ยเอาดีๆ เฮ้ยฉันกลับร้านไม่ได้ช่วยด้วยอ๋อมีบันไดอยู่ <laughs> อันนี้ฉันทำกล่องติปได้แล้วเนี่ย เอากล่องติปนะคะ เอิง ไหนอยู่ตรงไหน ต้องเข้าโหมดสร้างด้วยเฮ้ยเพลินเวอร์แบบนี้คือตอนนี้ฉันอยากให้แบบว่าพนักงานฉันอะมาต้อนรับลูกค้าบ้างอะเพราะว่าฉันขี้เกียจกดรับเองอะเฮ้ยเดี๋ยวนะคือมี ใช่ปะ นี่ไงพนักงาน200นี่คือใครอะ อันนี้ผู้จัดการ อันนี้เป็นแบบว่า Delivery หรอนี่ปลดล็อกอีกแล้วผัดไทยสำหรับเด็ก หรือเครื่องดื่มน้ำส้มฉันเอาน้ำส้มค่ะอันนี้นะฉันจะปล่อยให้ร้านอะอยู่งี้ไปแล้วฉันจะไปเดินเล่นละค่ะ อะไรเนี่ย ปีนได้หรอ <laughs> อันนี้คือปีนเหรอ ไม่ก็อันนี้คือฉันปีนเหรอ โอเค ไปทำไมฉันปีนเก่งเวอร์ ร้านอีเกีย ก็มี อ๋อ ซื้อเฟอร์นิเจอร์หรอ แรงเวอร์อุ้ยทำไมร้านเขาแบบ 2.5 ดาว โอ้โหอุ๊ยจุบตังได้ปะอุ้ยร้านเขาแบบยิ่งใหญ่เวอร์โอ้โหแล้วอวตารแบบ กลางปีกช่ำ โอ้พนักงาน คือชียืนเฉยๆเลยอะแล้วพนักงานคืออุ้ย เป็นอะไรอะ พนักงานทำหมดเลย จะมีเป็นเชฟแล้วก็จะมีคนเสิร์ฟอะร้านยังใหญ่เลย แต่ทำไมฉันถามหน่อยทำไมถึงไม่กั้นกำแพง คืออะไร <laughs> ทำไมไม่กั้นกำแพงอะคือ แบบ outdoor หรอฉัน1 ดาวแล้ว ไม่มีใครชอบเลยชอบตัวเองหนึ่งเชฟยังเวล1อยู่เลยอ่ะคือเชฟเวลช้าอยู่เนี่ยจะต้องมีคนเสิร์ฟ1คน คนทำ1คนแล้วตอนนี้คือไม่มีใครให้ติปเลย เพราะอะไร ติปศูนย์เลยเฮ้ยคือฉันมีบ้านด้วยเหรอเฮ้ยคือฉันมีบ้านด้วย <laughs> โอ้ my god นี่มันเรื่องใหญ่มากๆแล้วนะคะทุกคน เอาไงดี เกมนี้มันช่างยิ่งใหญ่อลังการฉันลองย้าย <laughs> เอาโถมาไว้ตรงนี้แล้วกันนะคือไม่รู้ว่าคนมันจะ <laughs> รู้สึกสงสารฉันหรือเปล่า feel แบบเหมือนขอทานอะ เอาวางไว้ตรงพื้นเผื่อคนจะสงสารแล้วใครขับรถมาเนี่ยขับรถเป็นแล้วหรอ
ขับรถไปแล้วเหรอ
โห
โอ้
อ่ะลูกค้าอ่ะ นี่ค่ะน้ำดื่มสะอาดสะอาด ไม่มีใครกินน้ำส้มหรอ ฉันใส่ไปเพิ่มเมนูน้ำส้มมาแล้วนะคะนอยอะคือฉันต้องมานั่งเก็บตังค์ใหม่อะคือ รู้งี้นะ ฉันน่าจะเก็บ200แล้วฉันก็มาจ้างพนักงานเสิร์ฟอ๋ออันนี้คือเพิ่มเพื่อนเหรอเพิ่มเพื่อนให้มาช่วยจัดการได้เอาไว้เล่นกับเพื่อนได้คือร้านเราอะสามารถแชร์กับเพื่อนได้แล้วก็น่าจะแชร์บ้านด้วยเนาะมันก็ยังไม่มีคนให้ตังค์ฉันนะฉันอุตส่าห์ใส่ไว้อย่างนี้ละด้วยความที่เป็นร้านอาหารไทยหรือเปล่า ก็เลย ไม่นิยมให้ติปกัน คือแรงอยู่นะ ถ้าสมมติว่าเป็นร้านแบบ ชาติอื่นอ่ะคือเขาอาจจะให้ติปหรือเปล่าได้เมนูใหม่เอาเมนูสำหรับเด็กอ่ะเฮ้ยได้31เพราะชิกินเยอะเฮ้ยนิดเดียวฉันจะจ้างพนักงานที่แบบรับออเดอร์ได้แล้วนะเนี่ย คือไม่มีใครให้ติปจริงๆว่ะรู้สึกเสียดายเวอร์เลยสนุกนะเนี่ย เล่นได้เรื่อยๆฉันว่ามันดีนะ อุ้ยแสงสวยเวอร์ดูดูดูอุ้ย นี่แหละ screenshot ตรงนี้แหละนี่แหละผัดไทยเด็ก อ๋ออันนี้เป็นเด็กเหรอ อ๋อชีตัวน้อยอ๋อ น้องกินผัดไทยเด็กนะอ๋อนี่ก็เด็กเหรอ โอ้เด็กกล้ามแน่นเชียว หนูไปกินเวย์โปรตีนที่ไหนมาคือกล้ามแน่นเชียวคุณน้องคือยิ่งเล่นยิ่งสนุกอะ <laughs> ตอนแรกอะคือมันเปื่อยๆนะเมนูมันน้อยไงแต่พอเล่นไปสักพักหนึ่งคือ เริ่มสนุกละ มันเริ่มแบบมีอะไรมากขึ้นแล้วอะ แล้วแบบฉันชอบที่ มันมีพนักงานแบบอัตโนมัติเนี่ยแหละนี่นะคะคุณน้องอะอันนี้คุณพ่อเหรอ คุณพ่อหล่อนะ smart มากคุณพ่อ แต่คุณน้องคือระวังผมบางนะคะโตมาคือย้อมผมแต่เด็กอะ หนูระวังนะเรื่องกัดสีผมมาระวังโตมาแล้วหัวล้านนะผมบางนะต้องระวังดีๆนะหนูต้องใช้เคราตินอะไรให้เรียบร้อยนะนี่เอาอีกแล้ว ยุคสมัยนี้พ่อแม่ พาเด็กไปย้อมผมกัดสีผมกัน ระวังนะคือ โตมาผมบางนะคือเตือนแล้วนะ บอกไว้ก่อน อาจต้องใส่วิกนะคะ หรือไม่ต้องกินไบโอตินนิดนึงเดี๋ยวพี่ใส่ไบโอตินเข้าไปในผัดไทยให้ไหมลูก หนูจะได้แบบโตมาผมจะได้ไม่บางอ่ะเผื่อไว้เลยในอนาคตอ่ะเอาไหม เนี่ยเดี๋ยวพี่เอาไบโอตินใส่น้ำให้น้ำส้มเนี่ยคุณน้องอะไบโอตินอะ คุณพี่บดใส่น้ำส้มให้ละค่ะ ผมหนูจะได้ไม่บางนะคะนี่ไงมันปลดล็อกอีกแล้วตรงกลางเนี่ย วันที่7แล้วเหรอเนี่ยคือฉันเล่นมา7วันแล้วนะ1อาทิตย์มีโคลาเท่านั้นเพื่อความเลอค่าคือเชฟอะ มันคุ้มตรงที่ว่าตั้งมาแล้วมันอยู่ตลอดเลยไง เชฟเวล2ละน่าจะทำกับข้าวเร็วขึ้นนะอีกนิดเดียวเองคือจะได้แล้วจะได้พนักงานเสิร์ฟแล้ว น้ำส้มน้ำโคลานี่นะคะ เวลาเรามีเครื่องดื่มหลากหลายตอนนี้ นี่ น้ำโคลาน้ำส้ม ไปกินอะไร ซุปต้มยำอันนี้อาเชฟ ซุปต้มยำ1ที่ค่ะอันนี้ค่ะ เมนู เก็บจานสั่งอีกแน่เลยถูกไหม ใช่ ไว้กินเยอะเนาะ ไว้นี่ไงอ่ะผัดไทยได้เงินแล้วได้เงินแล้ว สร้างเลยค่ะ1ที่ บ่อยบ่อย คือ เราต้องสอนงานฉีกปะ ว่าใช่แน่เลย ไหนบ่อยอ๋อนางทำเองเลยเหรอ นี่ไงนางไปรับลูกค้ามาถูกปะฉันไม่ได้รับนะ อ๋อแล้วฉันก็มาเก็บตังเองเหรอ พอยคือสบายเวอร์อุ๊ยดู รับออเดอร์เดินไง อ๋อคือเดินทะลุไปเลย เฮ้ยคือสบายเวอร์ นี่แหละนี่แหละอ่ะฉันยืนดูแล้วนะ นี่ ยืนดูผ่านเคาน์เตอร์โอ้โห เพิ่งเห็นได้ตังค์2 บาทค่ะจัดการกันนะฉันขอไปเที่ยวก่อนละเลิศด่า คน feel ว่าฉันอยากไป ชิงช้าสวรรค์อะอ๋อเราเล่นเองได้ เฮ้ย คือ feel มากเวล22ชีไข่ที่แบบ อยู่ข้างๆเราอะ เราเวลเท่าไหร่ เราเวล5ชีไข่เวล22ไม่ได้การละฉันต้องลงจากที่นี่ละ ไม่ได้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  ออกออกออกอัปเกรดร้าน ฉันไม่ยอม ฉันเพิ่งจะเวล5เองวิชีไข่มาเยี่ยมร้านฉันเวอร์คืออะไรอ่ะเอา รถมาจอดอะไรป้ายหน้าร้านฉันเนี่ยกดไลค์ร้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ คือมาชนร้านฉันเนี่ยเดี๋ยวใครมาเล่นต่อค่ะถ้าอยากให้เล่นอีกก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะคะเป็นอะไรใหม่ๆมากคือฉันแบบเล่น Roblox อะคือฉันต้องไปนั่งเฝ้าร้านก่อนว้ายคือชีพาฉันไปไหนเนี่ย เดี๋ยวก่อนคุณพี่ลักพาตัวเหรอชีลักพาตัวฉัน <laughs> ช่วยด้วยช่วยด้วย ฉันโดนลักพาตัว ฉันเข้าร้านก่อนโอ๊ยโอ๊ยน่ากลัวมากชีขับรถมาอีกแล้วแล้วคือ ดูโอ๊ยน่ากลัวเกินชีมาจ้องอะไรฉันน่ะไม่กล้าเฮ้ยฉันกลับบ้านก่อน หนีหนี ไม่ได้นะคะหนีเข้าบ้านก่อน กลัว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 